สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่เกม Among Us The Imposter กันนะครับ เป็นเกมใน เว็บ Y8 นั่นเอง มันก็สนุกดีฮะ ก็ผมเล่นมา2 สัปดาห์แล้วก็เพลินดี ก็วันนี้จะมา cast ให้ดูกันครับ ก็ไปแล้วเริ่มกันเลย ก็มาเปิดอันดับแรกด้วย ด่านที่1เลยนะฮะ ไปด่านที่1ก็ ง่ายครับผมด่านที่1ง่ายอะเดินชิวๆเหมือนนิวยอร์กอยู่แล้ว เข้าไปแล้วอ่ะจบง่าย แหม่มันง่ายอย่างนี้เลยเชียว โอเคฮะต่อด่านที่2ครับ ด่านที่2ก็เริ่มมี option เสริมนะฮะเริ่มเป็นน้ำหนามแล้วนะครับ เริ่มแสบนิดนึง ฟึบ ฟึบโอเค ง่าย ไปด่านที่3ครับ ด่านที่3ก็ option เสริมเหมือนด่านที่2ฮะแต่แค่เพิ่มอีกมีการสไลด์นะฮะ ไปสไลด์นะมีการสไลด์เพิ่มฟีบมาเข้าบัฟเนี่ย ง่ายขึ้นครับ ไปด่านที่4อ่ะด่านที่4ก็ option เหมือนเดิมฮะฟึบปึ๊บหลบหลีกอะเอ้า โทษทีที่แบตหมดไป ก็บอกวิธีกระโดดนะใกล้ๆมันก็กระโดดแล้วฟึบ มาผมว่าตามสไตล์พวกคุณเลยดีกว่า บึ๊บ ฟึบ อ่ะปุ๊บเนี่ย ไปครับด่านที่5ด่านที่5ก็อ๋อเริ่มมีขวานแล้วนะครับ ตัดหัวคนเล่นนะ โดดฟึบอันนี้โดด2ครั้งนะครับฟึบฟึบมาแล้วก็ฟึบโอเคเห็นไหม มันง่ายฮะ ด่านที่6อะ ข้างบนนะแถบมันจะมีเห็นว่าจำเลยครับ อันนี้ก็โดดฮะฟึบ ก็เอาใหม่ฮะเนี่ย วิธีทำให้มันเร็วนะก็ปัดไปข้างหน้าครับ โดดปุ๊บ แล้วก็ปัดไปข้างหน้า ปัดไม่โดนนะโดด โดด โดด แล้วก็ปัดไปข้างหน้าเห็นไหมแล้วก็โดดปุ๊บนี่ฮะที่ได้ ไป7ฮะไปฮะที่7ฮะ โดด2ครั้งแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ระวังเลเซอร์ เลเซอร์นี่คือต้องรอมัน delay อีกนะฮะสักมัน ครึ่งวินะครับ แล้วก็ไปฮะเหมือนเดิมปึ๊บ ไปเริ่มหัวเราะละ ปึ๊บฟึบไปครับตอนนี้ไปได้ โดด โดดอีกโดดแล้วรอไป แค่เนี้ย โอเคไม่ยากครับผมมันมีอะไรยากสำหรับเราอันที่8แล้ว เชี่ย นี่อึ๊บปุ๊บ ก็ต้องรอ ไปมันไม่ยากกันเนี่ย โดดแล้วก็โดดอีก แล้วก็โดดแล้วก็ ผมรู้ทริคแล้ว มันต้องโดดแล้วก็ทำการสไลด์ไปเหมือนกับเดินข้างหน้า สไลด์ข้างหน้า เขาเรียก speed ไม่สไลด์ เจริญไป speed ต้องมีการ speed อะ speed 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 ไม่มีอะไรยากสำหรับผมอะนาที9อะมาไปครึ่งทางเลยครับ ไป อันนี้ไม่ยากอะ อันนี้ก็มี trick อย่างหนึ่งนะ มันมี trick อย่างหนึ่งนะครับว่าให้กระโดด อย่ารีบกระโดด ให้ถึงสุดๆปลายแล้วค่อยกระโดดนะ หัวแตก ไปฮะอันนี้ได้แน่นอน ผมเชื่ออันนี้ต้องได้แน่นอนไปโดดปุ๊บปุ๊บ รอ หัวเริ่มซาแล้วหัวเริ่มซาละ ไปกระโดดฮะฟึบฟึบ ปล่อยฮะ ตรงนี้อย่าโดดนะครับให้ปล่อยไปเลย ปล่อยตัวไหลไป ฟึบแล้วก็โดดฟึบแล้วก็สไลด์ มันไม่ทันโหใช้ความเร็ว โดดฮะฟึบฟึบเห็นไหมมันเป็นแค่คนตีนนะ โอ้ตอนนี้ก็เป็นหวัดอยู่แล้วไม่เป็นหวัดนะเป็นภูมิแพ้อากาศนะอากาศหนาวน้ำ จมูกตันทุกที ไปครั้งนี้ต้องได้แน่นอนนะผมเชื่อ มั่นในตัวเองอะ ไป เราต้องรอจังหวะขวานมันขึ้นนะแล้วรีบไป โดนนะปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ โอ้ย ตอนนี้ก็โดนมาแล้วนะครับ ไปเดินต่อไปรอ ใน Y8 เราก็มีเกมดีๆให้เราเล่นเยอะนะครับ ก็มาเล่นได้ มาเล่นก็ได้นะครับ Y8 มันไม่ได้ถูกปิดนะครับมัน เกมที่ถูกปิดก็คือเกมที่ถูกพัฒนาโดย Adobe Flash นั่นเองแต่เกมนี้มันไม่ได้พัฒนาด้วย Adobe Flash นะมันพัฒนาด้วย อะไรไม่รู้ช่างมัน ไปฮะ เรื่อยๆครับผมปุ๊บปุ๊บ อันนี้ก็คือวิธีนะครับก็คือโดด โดดแล้วก็ทำการ speed ไปข้างหน้า แล้วก็โดดครั้ง เราจะงงๆกระดาษนิดนึงนะต้องตายมา 2-3 รอบมันถึงจะเข้าใจมัน เดี๋ยวผมให้พายดูเลยปึ๊บปึ๊บแล้วก็ speed บางครั้งมันกดไม่ติดนะหัวร้อน โดด โอ้โหแอนิเมชันการตายแอนิเมชันการตายโคตรสมจริง ไป เราจะไม่ย่อท้อนะครับ ปึ๊บอึ๊บ โอ้โหโอ้ตอนนี้ดาวเรามี302แล้วนะ โดดไป โอเค เดี๋ยว ไปต่อกันเลย ฟืบอ้าวเดี๋ยวครั้งนี้ได้นอนนะ โอเค11ละ ว่า11ต้องยากแน่นอน สำหรับผมแล้วผมรู้สึกหัวร้อนกับ11มาก ผมเคยเล่น11ครั้งนึงแล้วก็เนี่ยก็ตายอย่างเงี้ย11เนี่ยคือเป็นด่านที่ผมผ่านได้ยากที่สุดแล้วที่ผมเคยเล่นมา ถ้าวันนี้ผมทำได้ผมจะทำลายสถิติตัวเองเอื้อ ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย ฟุบฟุบ เนี่ยมันกวนอย่างเงี้ยมันกวนอย่างเงี้ยคือทำไมอ่ะ มัน delay มันจะ delay ถึงไหนมันจะ delay ถึงไหนฮะไอเลเซอร์อะ คนจริงอะ อ้าวว้าววู้ วู้วู้ไปแล้วจ้า เก่งมาก โอเค12อะ12ก็ไม่ยากฮะเหมือนกับด่านที่ ไม่ยากฮะแต่ว่ามันจะไม่ยากไอ้ตรงที่คุณจะโดนน้ำแหลมตรงนั้น เวลาไปปุ๊บ มันจะหยุดตัวเองไม่ได้ เห็นไหม บางครั้งมันก็สะกด speed ไม่ติด โอเคเดี๋ยวมันจะโดนน้ำแหลมเนี่ย เริ่มเกาหัวแล้วผม โอเคน้ำแหลมเห็นไหมมันจะโดนตรงนี้ตลอดเลย ผมรู้สึกโมโหมากๆเลยโดนน้ำแหลมตัวเนี้ย หัวมันร้อนเลยนะ อ๋อโดดไปแล้วโดดฟึบโอเค เราจะไม่มีการย่อท้อดูตัวแล้วด้วยการ step การวางเป้าฮะยังเท่ มาเอาบอกอ่ะ อุ้ย อึ๊บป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 ึ๊บ ตายเหมือนเดิมฮะ ก็สนุกดีครับเกมใน Y8 มาหาเล่นกันได้นะครับ ชื่อ Among Us The Imposter นะไม่รู้ใครเป็นฆาตกรนะก็คือกูตายอย่างเดียวเลยครับ ตายจากด่านนะไม่มีหาเหวฆาตกรเลยก็สนุกดีฮะหัวร้อนดี มาเล่นกันเยอะนะครับ เมื่อมันพูดเหมือนเขาจ้างมาพูดก็ไปเจอฮะอยากเข้า Y8 จริงมันไม่ถูกปิดนะฮะแค่มันปิดแค่บางเกมที่พัฒนาด้วย Adobe Flash ไปฮะแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ครับ จุ๊บ